วันนี้นะคะจะมาเล่นสไลม์ให้ดูกันค่ะ โห สไลม์สูตรนี้นะคะ ก็เขามีชื่อว่ามัตตบะซอฟค่ะ ก็จะเป็นสไลม์สูตรคล้ายๆมัตตบะนะคะ แต่เขาจะมีความนุ่มมาก ไม่ติดมือด้วย นี่นะ ไม่ติดมือด้วยเห็นไหม ใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ก็ใส่เสื้อกันหนาวมานะ วันนี้ก็หนาวนะ เล่นในหน้าหนาวก็เลยหนาว <laughs> เอาอีกแล้วค่ะ เล่นในหน้าหนาวใครจะอุ่นนะคะ จิ้มฟินมากๆเลย นี่นะคะ ก็จิ้มฟินมากๆเลยค่ะ เขานุ่มมากเลยค่ะสูตรนี้นะ ตอนแรกก็ว่าจะถ่ายนะคะ แต่ว่าก็เกิดข้อผิดพลาดนิดนึง ก็คือว่าโทรศัพท์เนี่ย ก็เกือบจุ่มลงไปในไอ้นั่นเนาะ ก็เลยแบบไม่ถ่ายดีกว่า ก็มาถ่ายแบบนี้ให้ดู แล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบหลังแล้วกันเนาะ แล้วก็โหวตมาด้วยว่าอยากให้ทำให้ดูหรือว่าไม่อยากให้ทำนะคะ นี่นุ่มมากเลย ดีๆมาก นี่นะ เขาก็ยืดได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ นี่ จิ้มฟินมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้มาทำด้วยกันนะ เพราะว่าเขาแบบนี่ยืดได้เยอะมาก แล้วก็จะมีอีกหลายๆสูตรนะคะ ที่ยังไม่ได้ออกมาให้ดูกันเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าจะดีสูตรไหนจะดียังไงก็บอกได้เลยนะ หรือว่าอยากให้ทำสูตรอะไรก็เมนด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมจนจบถึงตอนนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ดูค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนหน้าอยากให้ทำคลิปวิดีโออะไรก็บอกกันได้นะคะ ทางเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ และถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ